สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับผม คุณนัท Channel เรียกกลับไปตองคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิป Free Fire มาหลายวันมาหลายเดือนแล้วนะ วันนี้เราก็จะไปลง rank สี่สี่ในรหัสรองกันนะครับทุกคน Three Ready go นะครับทุกคน ทีมก็เยี่ยมอยู่นะเนี่ย เอาเอาเอาทีมนู้นผู้เล่นไม่เข้าครับ เกิดอะไรขึ้นครับทุกคน เกิดอะไรขึ้น ทีมนู้นผู้เล่นไม่เข้า ไม่ โอ้โหเรียบร้อย เปิดมาเกมแรกก็ดวงซวยเลยอ่ะ เอ้ยเขามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยนึกว่าจะได้ยกเลิกแมตช์แล้ว โอ้โหตกใจหมดเลย เขาไม่เข้า เดี๋ยววะ เดี๋ยววะ ครับครับเปตองโนหนึ่งครับ เปตองโนหนึ่ง โนหนึ่งครับ โนหนึ่งตัวละหัว
First blood. Triple kill.
เอ้าสามหัวชิวๆครับ สามหัวชิวๆอ่ะครับนั้นนั้น โอ้สามหัวชิวๆดึงเกินเด้อเล่นในคอม เล่นในโทรศัพท์ก็ติงได้อยู่นะเนี่ย โอ้ยวัวไม่มีอ่ะ วันนี้เราจะมาเล่นแบบสไตล์ไฮไลท์นะทุกคน เราจะเล่นทุกปืนนะ แต่ขอไม่เป็นไฮไลท์ก็พอ เล่นปืนอะไรก็ได้ที่แบบยิงหัวที่มันขึ้นว่ายิงหัวก็พอแล้ววันเนี้ย อ้าวแล้วเพื่อนออกเกมเป็นหนึ่ง ทำไม่ได้ว่านะครับพากระโดดมา กระโดดมาจังหวะนี้เปี้ยงไม่โดน
First blood.
ไป จังหวะเมื่อกี้ขอโทษนะผมไม่ได้เล่นไฮไลท์นะมันบังคับ
Double kill. Double kill.
โอ้
Double kill.
ย โดนหลอย เนี่ยหลอยนะเนี่ยสองคนเนี่ย โอ้ โดนหลอยครับ โดนหละครับจังหวะมาเจก็มาบันไลอะครับ คนทางที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับผม ตัดเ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 ดนบรงบรงบรงดันเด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 นเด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 นเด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 นบรงบรงบรง ดาว ดาว ไม่ไว้ใจว่ะ ดาว ลูกกระสุนจะหมดแล้วเฮ้ยไม่ต้องดาวแล้วลูกกระสุนจะหมดแล้วไม่ต้องดาว ลูกกระสุนเหลืออยู่เหลืออยู่ร้อยยี่สิบเองถูกถูกหลานกันดี
First blood.
อืม มาครับเราจะมารอหลังกันนะ ว้าว ว้าว ไอ้นี่มาอีกแล้วเนี่ยไอ้ตัวไอ้เนี่ยที่มันตึงๆอ่ะอ้าวสวยเพื่อนสวย สวยจัดจังหวะนี้สวยจัด ถ้าเกิดเมื่อกี้มีลูกซองนะมันแตกอ่ะมันแตกนะถ้ามีลูกซองอ่ะ โอ้ไม่มีเฉย ไอ้วอลกับไม่มีอะเมื่อกี้ ดูค้าสเต็ปไฮไลท์ นะ นะครับ ยิงนั่งตั้งไอ้วอลอ่ะ เห็นป่ะอย่างเงี้ยแต่เราไม่กดนะ เราจะไม่กดไอ้วอลนะ มีไอ้วอลลูกเดียวเอง แล้วก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับทุกคน ตอนนี้คือเราก็ปั๊มทัวร์แคนด้วยนะทุกคน ปั๊มทัวร์แคนไปเก็บแรงสีสีไปก็วินวินนะ ทัวร์แคนปกติผมปั๊มอยู่คนเดียวอ่ะปั๊มอยู่คนเดียวได้พันสองอ่ะโอ้โห ผมเป็นตัวปั๊มตัวแคนนะครับ ไม่ค่อยอยากจับโม้แต่ก็โม้ไปแล้วแหละจังหวะนี้เหมือนได้ยินเสียงเท้าแล้วกระโดดปาดขวามาแล้วเจอแล้วจังหวะนี้กระโดดออกมาเปิ้งไม่โดน เปิ้งแดงเถือก มาแล้วครับเป็นลูกศิษย์ผมต้องตึง ครับตึงกันแล้วครับนั้นนั้นนะดูดูให้ดูอีกหัวหนึ่งนะ เปิ้งอะไร เปิ้งนี่เอ้ยลาดโอ้โห อ้าวปืนไม่ถึงระยะสวย ดูด้วยดูด้วยเอ้ยได้ทางเขา อย่าเตะ สวย เฮ้ย จะว่าไปรู้สึกเหมือนมีคนก๊อปปี้ชุดแท้ ปืนไม่ถึงระยะโหลากไปแล้วอ่ะปืนไม่โดนเลย เฮ้ยอืมนายก็แต่งตัวคล้ายๆแล้วนะ แต่ว่าขาที่เรามีหน้ากากที่ๆ อันนี้คือเราปั๊มทัวร์รหัสรองนะ รหัสหลักก็ให้เคียนปั๊มนะทุกคนนะ มาเลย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  อันนี้คือรหัสรองนะคนรหัสหลักก็จะใช้อีกเครื่องหนึ่งเด้อใช้สองเครื่องเด้อ ทำให้ดูสเต็ปไฮไลท์อีกรอบนึงนะแมว นอนนอนทางว่านี้ครับวิ่งมาด้วยความเร็วหนึ่งพันกิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งอ้อมเข้าฐานศัตรู วิ่งมาครับวิ่ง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 มาวิ่งวิ่งวิ่งอ๋อศัตรูหาย เอ๊ะศัตรูหายไปไหนหมดวะ ในจังหวะนี้นะครับที่เราเล่นอยู่นะครับเราเพิ่งรู้ตัวว่าศัตรูอยู่กับเพื่อนหมดแล้ว แล้วกว่าเราจะรู้ตัวตอนนี้เพื่อนเราดาวสามไปเรียบร้อย
First blood. Double kill.
อ้าวตาย บูยา ในเกมแรกนะครับเราก็สามารถคว้าบูย่าแล้วขึ้น silver สองดาวได้ไป ชิวๆเหมือนกันนะเนี่ย สุเจโลสัวสวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยในโลกทุกคนด้วยนะครับผม
เอารีบกินลูกเดี๋ยวจะอาบน้ำแล้ว
ไอ้สีแดงๆมันคืออะไรอ๋อนี่นี่นี่
มาบ้าง
ได้สเก็ต
ถ้าถ้าคนเดียวจะเอาตะกร้าออกมาไปให้ก็นั่นไป
ใส่สเก็ตดีกว่า
ถ้าไม่มันมาเอา ถ้าป้าไปก่อนนะมันจะตัดผ้ามันเอาผ้ามันมาสามเมตร
นี่นี่อ๋อไม่ใช่สเก็ตมันคือกระเป๋า
ไม่มาก็ให้หาเขาแบ่งให้เป็นเม็ดครึ่งสองชิ้นน่ะ
นะครับเราเดินแรงต่อเอ้ย
ทีนี้ก็เลยเจ้าให้มันซอยจับก็แล้วกัน
มาครับทุกคนช่วงนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับผม
ถ้ามันมาหลังจากป้าไป แต่ก็บอกมันจะได้ให้รีบมายายจะไปเมือง
ใช่อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเด้อ เลย ลองว่านี้ครับเป็นเกมหมดแรงเกมที่สองนะครับ ตอนนี้ถ้วยแค่น่าจะได้ประมาณสี่สิบเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่ามายิงแบบนี้เลยเอ้ย เอ้ย ไม่โดนเลยไฮไลท์ไม่โดนครับตรงนี้ เอิ่มนายทำอะไรลงไป ทำไมนายวิ่งนิ่งๆมาแบบนี้
ช่วยด้วย
มันมาแล้ว
Double kill.
ตายแล้ว เดี๋ยวเข้ามาสุดท้ายที่ อ่านไม่ออกอ่ะ
Triple kill.
Deep Percy เหรอ Deep P S D P S D P S เฮ้ย D P S C D P C ไม่ไม่น่าจะ D P C นะทำไมถึง อย่างครับเหลือที่เพื่อนคนเดียวครับ แล้วจังหวะนี้ศัตรูวิ่งผ่านไปแล้วเพื่อนเต้นรอแล้วเหมือนศัตรูจะเห็นหรือเปล่าศัตรูเห็นแล้วครับจังหวะนี้โดนไปสะกิดไปนัดหนึ่งแล้วเพื่อนกระโดดลงมาแล้วศัตรูวิ่งขึ้นไปหนึ่งตัวแล้วเพื่อนจุกครับจุกจุกชวนชิมครับจุกชวนชิมแล้วจุกออกมาแล้วศัตรูอยู่ข้างหลังศัตรูอยู่ข้างหลังโดนอีกนัดหนึ่งโดนอีกนัดหนึ่งแล้วเพื่อนจุกเข้ามาในบ้านคืนจุกคืนจุกคืนแล้ววิ่งขึ้นบ้านต่อโอ้โหสเต็ปจุกไม่ธรรมดานะครับเนี่ยคนเนี้ย เด็กมันจุกไม่ธรรมดา โอ้แล้วโดมาเลือดเหลือ ร้อยหนึ่งครับโอ้โหเป็นการจุกที่เสียเลือดไปมากที่สุดเท่าที่ มนุษย์โลกจะจดจำไว้ได้ บนดาวอังคารเคยมี จิ้งจกอาศัยอยู่คุณเชื่อหรือไม่แล้วจังหวะนี้เพื่อนไปครับโอ้โหไม่โดนซักดอกแล้วก็โดดเข้าบ้านมาครับวิ่งตรงขึ้นบ้านสองชั้นครับ แล้วส่องดูเอ้ยมีตัวอะไรป่ะนะไอ้แล้วจังหวะนี้เหมือนเห็นนะแวบนะครับทุกคน เราจังหวะนี้เอาไงเอายังไงมันมันพยายามเล็งหัวเพื่อนครับหัวเพื่อนโผล่ครับแล้วเอาจังหวะนี้เอา เอาไงไม่มีใครกล้าชาร์จเพื่อนเพื่อนตึงเกิน เพื่อนบอกว่าไม่คิวหรอกยอมตายวงดีกว่า แล้วทีมนี้เขาก็ชนะไปในวูวินแรกนะครับ เนเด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  เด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 โอ้ยเจ็บคอ Triple kill.
ไฮไลท์ครับไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์นะไฮไลท์อันนี้ไฮไลท์นะ
First blood.
เออเป็นไฮไลท์นะทุกคนไฮไลท์ตัว <laughs> ไฮไลท์ยิงหัวมันไม่มีอยู่จริงครับ ผมเป็นคนที่ถ่ายไฮไลท์ยิงหัวช่องแรกนะเออไปดูในคลิปแรกได้เลยที่ผมลงอ่ะหัวทั้งนั้น แต่ก่อนที่เราจะไปยิงหัวนะครับเราก็ต้องมีแรงกำลังใจ
Double kill.
นั่นก็คือปืนอันโอชา
Triple kill.
อ่า ไม่ต้องเล่นแล้วก็ได้ยิงคนเดียวไปเลย เพื่อนเกิดสาวว่า ทุกคนครับไม่มีอะไรหรอกครับผมง่วงนอนเฉย อาจจะมีบางช่วงที่แบบเสียงเบาหรือเสียงดังหรือเสียงขาดหายก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่ไหนด้วยนะครับ
อะไรดี
อันนี้เป็นการพากย์ส่วนวิจารณญาณนะ
บอมันเป็นเอ็มเอ็แต่ไม่เป็น อ๋อตัวไหน อ๋อเป็นบอก
อืมตอนนี้ครับเราก็เพิ่งรู้นะครับว่าพี่วินโลเกตอะครับเขาอยู่แบบเขาอยู่จังหวัดอุบลและเขาอยู่อำเภอเดชด้วย พี่วินโลเกตอะคนดังๆอะ คนอื่นเขารู้กันว่าแบบนานแล้ว เราเพิ่งรู้
First blood.
จังหวะนี้จะเป็นการจังหวะขึ้นนำของทีมอเล็กซานเดอร์กามาซิมสันอะโวคาโดเบลไม
Double kill.
แล้วจังหวะนี้เราสามารถเก็บวินที่สองเราจะกระโดดผ่านไหมเอากระโดดผ่านนะโอ้โหเป็นเกมที่สุดยอดยอดเยี่ยมมหาประลัยที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์จะเคยทำมา
Double kill.
ว่ามันไม่มีค่าเด้อ เดี๋ยวตังเก้าร้อยโอ้ชิวๆเก้าร้อยซื้อได้เยอะแยะ จะจะถ่ายคลิปอะไรดีอ่ะ ก็คิดคอนเทนต์หน่อย รู้จะถ่ายการ์ตูนดีแบบว่า เราถ่ายการ์ตูนไหม แบบโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปดูโปเกมอนแล้วก็อัดวิดีโอไว้ด้วยอย่างเงี้ยเออ มันก็ดีอยู่นะ ถ่ายโปเกมอนอะแต่ว่ามันจะโอเค ไฮไลท์ครับไฮไลท์ไฮไลท์ ไฮไลท์ครับไฮไลท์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  ยิงหัวสองหัวครับ เราก็คมเกินไปหรือเปล่าเจ็บ อีกทีนึงนะ ก็คมเกินนะครับทางนั้น เราก็คมเกินไปหรือเปล่า แล้วจังหวะเมื่อกี้ก็สองหัวต่อหนึ่งครับแล้วเราเปิง อันดับสองเปิงครับไฮไลท์ครับไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ เดี๋ยวอีกไม่นานจะมีคลิปไฮไลท์ลงมานะครับเราจะลงคลิปทุกวัน เสาร์อาทิตย์นะแค่นี้นะเราจะลงคลิปเสาร์อาทิตย์นะสัปดาห์เว้นสัปดาห์เด้อ โอ้ยโอ้ยเพื่อนเล่นอะไรเพื่อนแกล้งแล้วเพื่อนแกล้งแล้วเนี่ย ไม่มีใครวะ อ่าแน่อยู่ข้างบนนะดิเห็นแล้วนะอยู่ว่าอยู่ข้างบนนะ อย่าบอกนะว่าดาว โอ้โหเรียบร้อย เห็นเก็บดาวไปแล้ว ช่วงนี้จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเด้อ แล้วเหมือนเห็นนะคะว่าข้างบนมีตัว นี่ครับเม็ดเดียวร่วงเต็มหัวแดงเถือก สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย